สวัสดีค่ะ วันนี้นักข่าวพลเมือง Gen Z Reporter จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ลงพื้นที่บ้านสวนพอเพียง ตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เปลี่ยนสภาพจากนากุ้งที่เคยร้าง เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง จนสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และสามารถแบ่งปันความรู้และเมล็ดพันธุ์ให้กับโรงเรียนใกล้เคียงได้อีกด้วยค่ะ
บ้านสวนพอเพียง ตั้งอยู่ในตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบ้านที่ยึดหลักพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการทำสวนเกษตรในพื้นที่บ้านของตนเอง และจัดการกับปัญหาดินเค็ม ที่เมื่อก่อนไม่สามารถปลูกพืชผักได้เลย อีกทั้งการจัดการน้ำเพื่อให้พอใช้ในการทำเกษตรตลอดทั้งปี
ปัญหาเมื่อก่อนนะครับพื้นพื้นที่เป็นพื้นที่บ่อกุ้ง สมัยเด็กประมาณสักยี่สิบปีที่ผ่านมาพื้นที่จะรุ่งเรืองมากเรื่องกุ้งกุลาดำแต่หลังจากที่ว่าเลี้ยงกุ้งไปแล้วปัญหาขาดทุนมีมากคือเกษตรกรก็ทิ้งเป็นบ่อกุ้งร้าง ก็เลยเล็งเห็นปัญหาตรงนี้ ว่าพระอาจารย์นัดของในหลวงว่าอยู่แบบพอเพียงคือเกษตรกรตรงนี้คือที่เขาเลี้ยงกุ้งมาแล้วก็ขาดทุนนี่เขาไม่มีอะไรจะกินตอนนี้ก็เริ่มมีแรงผลักดันว่าเออเราทำเป็นผือให้เกษตรกรตรงนี้เขาอยู่กันได้พยายามรณรงค์คนในพื้นที่ คนในละแวกหมู่บ้านต่างๆว่ามาช่วยกันเขาปลูกกุ้งรางตั้งหญ้าออกปลูกพืชปลูกผักไว้กินเอง แทนที่ว่าค่าใช้จ่ายเราได้ลดลงไปมั่งแต่ละวันเพราะว่าในหลวงทรงพระราชดำรัสไม่ว่าที่ไหนนะดินเปรี้ยวดินเค็ม พระราชดำรัสของในหลวงแกทำได้หมดเราก็ได้จิตดีแกงดินมาตลงชัย ชื่อว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันครับ
ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างจริงจังของบ้านสวนพอเพียง ทำให้ทุกวันนี้สามารถจัดการกับพื้นที่ เจ็ดสิบ กว่าไร่ของตนเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่โซนด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง โซนพืชพลังงานทดแทน สอง โซนปศุสัตว์ สาม โซนประมง สี่ โซนพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ
พืชผักต่างๆที่เราปลูกไปนะที่เราได้มาเนี่ยครับเรา มีการต่อยอด โดยเหมือนเศรษฐกิจของสมเด็จพ่อในหลวงว่าอยู่อย่างพอเพียงคือไอ้พอเพียงอะไรครับสามารถแบ่งปันคนอื่นได้เราก็แบ่งปันในเรื่องเมล็ดผัก ตอนนี้มอบให้โรงเรียน โรงเรียนต่างๆระดับบริจาคบางเองมา จากหน่วยงานหรือว่าจากในเพื่อในกลุ่มเฟซอะไรต่างๆแต่ก็ไปทุกมอบให้โรงเรียนต่อเพื่อโรงเรียนได้เป็นน้ำกลางวันและโรงเรียนจะเก็บเมล็ดพันธุ์นี้ต่อยอดต่อ นั่นเป็นแนวทางหนึ่งที่คิดต่อยอดไปต่อไป พระดำรัสที่ในหลวงทรงดำรัสไว้ทุกอย่างนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีมาก ทุกๆเรื่องนะครับ ให้นำเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้มาใช้ถือว่าเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงของเกษตรกรคนไทยสามารถเอาไปปรับประยุกต์หรือว่าใช้ได้ทุกหน่วยงานคำว่าพอเพียงนิยามคำว่าพอเพียงนี่มันมากมายแต่ต้องตีความไม่แตก อยู่พอประมาณอยู่ คือกึ่งกลางๆไม่ว่าวิกฤตพันธุ์เกิดขึ้นมาคำว่าพอเพียงอยู่ได้ตลอดครับนั่นคือปรามัดของในหลวงอยู่แบบพอมีพอกิน อยู่บ่ได้พึ่งพาตัวเองได้ สามารถแบ่งปันและช่วยเหลือเพื่อนได้ นั่นคือคำว่าพอเพียง
และนี่ก็คือความตั้งใจของครอบครัวบ้านสวนพอเพียง ที่เดินตามรอยพ่อหลวง จนทำให้บ้านสวนพอเพียง อยู่อย่างพอมี พอกิน พอใช้ และแบ่งปัน
การทำสวนผสมผสานแบบพึ่งพาตนเอง ถือเป็นอีกหนทางหนึ่งของเกษตรกรค่ะ ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับ Gen Z Reporter สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ